อยากถามพี่มุกดานะคะว่าอยากให้พี่มุกดารีวิวพี่เข้มในกองอะค่ะ
อ๋อหนูก็อยากให้พี่เข้มรีวิวพี่มุกดาในกองเหมือนกันค่ะ
อ่ะให้พระนางของเรารีวิวกันหน่อย รีวิวกันและกันหน่อยนะคะ ให้มุกดาวรีวิวก่อนดีกว่า
กลายมีแต่เรื่องดีๆอ่ะตอนเนี้ย
เอ้ย
ไม่ คือต้องบอกว่าหนูไม่รู้ว่าสิ่งที่เข้มทำอ่ะเขา soft ลง
ค่ะ
คือเขาไม่เล่นเขาไม่ซนเขาไม่ค่อยแบบดื้อหรือทำอะไรให้หนูรู้สึกว่าเขาไม่ดีอ่ะ เขาดื้อกับแม่ เขาไม่ดื้อกับหนู
เขาดื้อกับแม่เขาดื้อกับผู้กำกับ
แต่เขาไม่ดื้อกับเรานะ
กับมุกอ่ะเขาจะนิ่ง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาดื้อกับทุกคนเลยแล้วเขาไม่ดื้อกับเราเนี่ย
เพราะอะไรเนี่ยอยากรู้เนี่ย
หวังอะไรปะเนี่ย
เรื่องแรกเลยนะเรื่องแรกนะที่เป็นอย่างนี้เรื่องแรกนะ
ต้องบอกว่ามันเป็นความคือเข้มเขาจะมีสมาธิเวลา ถ้าเข้าบทด้วยกันหรือเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะวอกแวกแต่เขาจะกลับมาไว หรือการเล่นการแซวที่มันอาจจะต้องดูจังหวะบ้างในบางอย่างเขาก็ทำแบบนั้นเขาจะไม่ได้มาเล่นกับหนูจนแบบ จนมัน alert ไปเหมือนเมื่อก่อน
เราเขินอะไรหรือเปล่าเราเขินอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้เหรอครับ
ทำไมเราแบบเราเหงื่อออกเรารู้สึกว่าเราเลิ่กลั่กเราอาการมันเป็นยังไง
อาการมันฟ้อง
ทำตัวไม่ถูก
อะไรนะกิ๊กมันยังไงคะ
ไม่คือหนูก็ไม่รู้ต้องถามคนอื่นว่าเข้มอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อยู่กับคนอื่นเขาดื้อไหม
ไม่มีอะไรเลยเกเรไม่ได้เรื่องเลย ไม่เห็นรับผิดชอบอะไรเลย
เพราะว่ามันยากมากเลยนะเพราะกับผู้ชายดื้อๆคนนึงเนี่ยปกติมันจะต้องยอมให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เคยเล่นด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่เคยเล่นด้วยกันแต่เคยไปงานด้วยกันปกติเขาจะดื้อจะซนพอสมควร
เห็นไหม
แต่ว่า ขนาดเจอแรงๆอย่างพี่ยังดื้อเลยแต่พอเจอมุกดาทำไมถึงไปยอมเขาล่ะไหนรีวิวซิรีวิว
ไอ้ผมจะบอกว่าตัวเข้มก็เหมือนปรินเนี่ย
ค่ะพี่ขอขึ้นแฮชแท็กได้ไหม
อะไรนะตัวเข้มก็เหมือนปริน
เวลาที่มันเจอสิ่งที่มันใช่มันก็หยุดไง
โอ้โห
เอาแล้วยังไงฉันเนี่ยนะดูแลแกทุกอย่างทำไมแกไม่เป็นเด็กดีสักที
เอาละเว้ย
คือ
จีบออกแล้ว
คนละแบบไงผมก็นี่ไงก็เป็นคนดีให้แม่แล้ว
พี่ยกมือถามเลยนะคะ ถามแทนพี่โน่ถามแทนคนที่มาถามพี่หนิงถามแทนแฟนๆทุกคนที่เข้ามาถามดิฉันตกลงคู่นี้เนี่ยแฮชแท็กมีพิรุธนะคะที่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
แฮชแท็กมีพิรุธคืออะไร
แฮชแท็กมีพิรุธนะคะเดี๋ยวติดให้เลยค่ะ
คนเขา
คุณเข้มมีพิรุธนะคะ
หนูว่าตัวหนูเนี่ยพิรุธน้อยมากนู่นค่ะ ไม่ได้หนู
เรานั่งไม่ติดแล้วนะมันยังไง
เราเป็นคนที่ปิดบังความรู้สึกตัวเองไม่เก่ง เรารู้สึกยังไงเราก็เป็นแบบนั้น
นี่แสดงว่า
ไม่บอกใครก่อนเลยอะ
กระแสในจอเนี่ยอาจจะมีลุ้นนะคะ อาจจะมีลุ้นให้มาฟินจิ้นกันทะลุจอก็ได้นะคะ ต้องคอยดูต่อไปนะคะอ้าวไปคำถามต่อไปก่อนที่พระเอกของเราจะเลิ่กลั่กไปมากกว่านี้ค่ะ